ดื่มน้ำอีกนิดเอาอีกได้นะ
เยอะพอ
วัดวัดฝีพายเพราะว่ามัน
พอแล้ว เอาเอาเอาแล้วแต่เขา
ได้ได้ได้
อ่าได้สบายจัดไป
แท็กมีเยอะเออ
เอาไหมเพื่อน
แล้วแต่กูกดอย่างเดียวกูไม่เหนื่อยหรอก กูไม่ร้อง
แพ้มีกำลังใจ ไว้ปีหน้าจะกลับมาไหม วัดฝีพายชิงเจ้าสายน้ำ
วัดปีไปอ่ะ
ไป วัดฝีพาย
เสียงมันไม่เหมือนข้างหน้า
อ๋อ
เสียงไม่ค่อยเหมือนกันนะ
ปีหน้าจะกลับมาไหม วัดฝีพายชิงเจ้า
มันไม่ไม่
เสียงไม่ค่อยเหมือนกันเสียงมัน
ไป วัดฝีพาย
เนี่ยมันต้องมีเบสมันไม่มาเมื่อกี้
แพ้มีกำลัง
เบสมันไม่มาเพื่อนเมื่อกี้เมื่อกี้เบสมันไม่มาเสียง
ยังต่ำไม่มา
เสียงต่ำไม่ค่อยมา
เบสไม่อุ้ม
แพ้มีกำลังใจ ไว้ปีหน้าจะกลับมาไหม วัดฝีพายชิงเจ้าสายน้ำ
เหนื่อยที่ไหนวะ
ของแล้วนะเพราะว่ามัน มันต้องใช้ ไม่รู้
สามวันมันมันมันเป็นวรรณยุกต์
มันร้องให้เพราะได้อะอย่างนั้นนะร้องให้เพราะ
เออมันเป็นวรรณยุกต์มันเป็นลีลาภาคกลางแต่ตัวนี้มันเป็นลีลาจิกโก
ใช่ เพลงให้เพราะมันร้องง่ายไอ้เพลงอย่างเงี้ยมันแบบมันต้องใช้อารมณ์แล้วเนาะ
ร้องโน้ตนี่คือลีลาจิกโกนะ
ครับ
ทั้งจังหวะทั้งโน้ตนะ
เดี๋ยวผมจะไป
ต้องจิกโก
เดี๋ยวผมจะไปดูแข่งเรือมั้งครับมันไม่เคยเห็นเลยเกิดมา
อะไรว่าสุสุพรรณก็มีนะแข่งเรือ
เอ้ยมีแต่ไอ้เรือ
เรือสุพรรณมีนะไป
ไอ้ไอ้ไอ้เรือยาวๆอย่างเงี้ย
ไปแข่ง ไปแข่งแควน้อยไอ้ไอ้แม่น้ำแควใหญ่อะเรือสุพรรณอะ
ที่ตามแม่น้ำอะ มีแต่เรือซิ่งสองพี่น้องไอ้ที่มันขับคนเดียวเสียงดังๆนะก็เห็นปะ ตามแม่น้ำอะ
นี่ นี่นี่ทาง ที่น้าเสกไปจด ไอ้ลิขสิทธิ์อ่ะ เขาจะให้ทำเป็น master ของอันนี้อยู่ master ของบริษัท เพราะว่าอันเก่ามันเอาไปใช้ไม่ได้
อันอันเก่ามันเป็นของ
อ้าว เป็นของ น้องวีอ่ะ
เป็นของเป็นของ
ไม่ master มันเป็นของ
อ๋อวัด
เป็นของวอร์เนอร์กับดีเดย์
เออ
อืม
แต่ว่าลิขสิทธิ์ยังเป็นของพ่อน้าอยู่
เขาเขาบอกว่าก็ต้องมาทำใหม่ เราก็สงสารเหมือนกันแต่ว่ามันจำเป็นไง
ไปกินเจเลยแต่ก่อนพร้อม
เออ
ไปแบกเครื่องลงเกาะพีพีจนเป็นลม <laughs> ไอ้ไอ้โจ๊กไอ้ตุยก็ไปแอบกินอาหารเจมันหมดเอามาแก้มเหล้ากินหมด ไอ้โจ๊กเล่านิทานไปก็ อร่อยอร่อยไอ้ตุยก็เอ้ยโจ๊ก อะไรไหม
ไปหัวหน้าเข้าห้องไงนะ
เจ
ฮะ
หมดนะ
หัวน่ะ หัวหัวเพลงเลย เอาก่อน
อีดีมันต้องเป็นเสียงตัว เพราะว่า
บอ เดี๋ยวเขาห้องมาถึง
เพราะมันเป็นลำน้ำมันถึงอยู่
บ่ถึงบ่ถึงบ่ถึง
มันเป็นมันเป็นลำน้ำตั้งแต่ บุญแข่งเฮือมาเมียยานางวัดท่านสร้างโยมท่านช่วยมันก็เป็นเสียงโต
เออนั่นแหละไป ไปไปไปก่อนเตรียมมือไปก่อน
เห็นบ่ล่ะ
แล้วก็อันตัวลูกคู่ก็ให้ซุ่ม แล้วก็ซุ่มห้องมาซอยกัน สุมเข้าไป อย่าเพิ่งไปห้องลูกคู่เด้อ ไปเอาตัวรองซ้ำเอารองล้างให้ก่อน โอ้ย
ลองลูกคู่
ห้องรักห้องรัก
ให้หัวเรือแหวกให้หัวเรือแหวกพุ่งเข้าเส้นชัย
ห้องรักห้องรักบ่ได้มาห้องลูกคู่
ฮะ
ห้องรัก
เฮาพายเฮาพายดีวะ
เออห้องน้ำมูลน่ะ
เฮาพายเฮาพาย
สีแดงนี่ใช่ไหม
เฮาไพ่เฮาไพ่ใช่ใช่ใช่
มันส่วนส่วนมันสิมีสองส่วนเลย
แมนแมนเพราะว่า
สีร่องแบบเฮาพายเฮาพาย
บ่บ่เฮาไพ่เฮาไพ่
อ่า
ไอ้เหือมันแล่น
เฮาเฮาพายเฮาพายเฮาพาย เฮ้ยเฮาเล่น
เออ เจ้าใส่แว่นดำเจ้านำอ้ายแน่นี่ เป็นตัวขยายคู่หนานมาล่ะ
อ่าสาวใส่แว่นดำนี่ร้องอยู่บ่
ลองตัว เอาเลย หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าพาไปก็ไปแล้วหัวหน้าล่ะมันต่อไป
มงมงเท่งมงเท่งมงเท่งมงมงเท่งมงเท่งมงเท่งมงมงเท่งมงเท่งมงเท่งมง
เฮาพายเฮาพายเฮ้ย
มงมงเท่งมงเท่ง
งงเลยงง
มงเท่งมงเท่งมงเท่งมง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 
เฮาพายเฮาพาย ให้เฮือเฮาเล่น สาวใส่แว่นดำเจ้านำมาแน่ โอ้ยเดี๋ยว สาวสาวใส่แว่นดำเจ้านำมาแน่
เสาใส่บ่บ่บ่
สาวใส่แว่นดำ
อ้าวเอาเอาเอาตามมันยุคเลยบ่ต้องไปบ่ต้องไปบล็อกบ่ ให้มันบล็อกแค่ไอ้ตัวขีดเส้นน่ะ ดีดาดีดา ดีดาดีดา
เฮาพายเฮาพาย
เฮาพายเฮาพาย
ดีดาดีดา
น้าใกล้ไม้หน่อยครับผม
โอเค
มงเท่งมงเท่งมงเท่งมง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 
เฮาพายเฮาพายเอ้ย
เอาไปเอาไป
มันเสียงในหูดังดังดังเสียงเราอะ
ไอ้รถที่
ตกใจเลยเมื่อกี้นี้
มงมงเท่งมงเท่งมงเท่งมงมงเท่งมงเท่งมงเท่งมง มงเท่งมงเท่งมงเท่งมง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 
เฮาพายเฮาพาย เฮาเฮาพายเฮาพายเฮาพาย
เอาไปเอาไป
เฮาพายเฮาพาย เฮาพายเฮาพาย
เฮาพายเฮาเฮาเฮา
เฮาพายเฮาพาย
โอเคโอเค
นะ
มงเท่งมงเท่งมงเท่งมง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 
เอาไปเอาไปเออ ปากบ่ทันเว้ย เอาไปเอาไป
นั่งคุยกันอยู่ บ้านเขาอยู่ใกล้ๆกัน
ใช่ครับ
มงเท่งมงเท่งมงเท่งมงมงเท่งมงเท่งมงเท่งมงมงเท่งมงเท่งมงเท่งมง
เก็บกินปลาตัวที่ตีตาย
มงเท่งมงเท่งมงเท่งมง
เอาไปเอาไป
ถ้าไปเก็บกินปลาตัวที่ตีตายไงใครที่ตีตายก็ให้ตัวขึ้นมาเรา
ให้เหือเอาแลน สาวใส่แว่นดำเอาน้ำไม้นะ
อ่า ถ้าอธิษฐานเราจะ แล้วทีนี้โดขึ้นมาเราก็จะเลือก
เอาไป
ไอ้เงานั่น
ให้เหือเอาแลน
เอาใส่แว่นดำเจ้านะไม่เนี่ย เอาเต้ย
น้าเสกไม่ต้องร้องนะครับ
โอเค
มงเท่งมงเท่งมงเท่งมงมงเท่งมงเท่งมงเท่งมงมงเท่งมงเท่งมงเท่งมง
เออไม่ต้องร้องแล้ว
มงเท่งมงเท่งมงเท่งมง
เอาไปเอาไป ให้เขาแลน
ได้อยู่โน้ตตรงเป๊ะเลย
เอาไปเอาไป ให้เขาแลน
ก็สั่งกัน
เออมัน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 พระมัน
เราจะได้ไม่ได้เห็นตอนวันพระว่าจะไปถ่ายรูปรูปไว้
มัน ไพ่มันสิเป็นไพ่ระวังสลาย
ผมสีฟ้า
มงเท่งมงเท่งมงเท่งมงมงเท่งมงเท่งมงเท่งมง
อ่า สีออกน้ำตาลหน่อย
อ่าสี
หรือบางทีมันก็เป็นสีนั้นโดยธรรมชาติเลย
มงเท่งมงเท่งมงเท่งมงมงเท่งมงเท่งมงเท่งมง
เอาไปเอาไป
พวกจีวรพวกผ้าเนี่ยซักซักเองด้วยน้ำไอ้ส
ให้เขาแลน เสาใส่แว่นดำเจ้าน้ำไม่แน่
อย่างขนม
จะมีโลงต้มอยู่ข้างบน
ใช่ใช่ ให้จนน้ำแตก
ก็ร้องกับรองกันเอง
ให้หัวเรือแหวกพุ่งเข้าเส้นชัย
ก็สงบสงบเงียบดี
ศึกเรือยาว
อันนั้นสายอาจารย์มันทั้งนั้นนั่นเหรอ
ทำไมเต้ย
สายอาจารย์มัน
ใช่ใช่ บางงานก็สวนไปน้ำยุบโกงนะลาได้เทละมือ สองมือ
มงเท่งมงเท่งมงเท่งมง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 
เดี๋ยวสามกองยาวเหรอทิศ
เอาไปเอาไป
เอาไปเอาไป
ให้เขาแลน
ให้เฮือเฮาแล
เสาใส่แว่นดำเจ้าน้ำอายแน่ เชียเชีย
เชียร์ไอเชียร์ไอ
ให้จนน้ำแตก
ให้จนน้ำแตก
ให้หัวเรือแหวกพุ่งเข้าเส้นชัย
ศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำ
ศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำจำพายจำศึกแห่งศักดิ์ศรี สู้สุดใจในประเพณี สายวารีเชื่อมโยงพี่น้องเรืออีสานเรือน่านบ้านเหนือชื่อเสียงเรือไม่เคยเป็นรองเรือภาคกลางแม่ตะเคียนทองอยากประลองเรือใต้ตาปี เรือเมืองใต้ฉับพระชิงธง เรือน้ำโขงเชื่อมโยงไทยลาวเจ้าพระยาเรือใหญ่เรือยาววิ่งวังเจ้าสู่เขาเข้าวินตั้งตารอหน้าจอทีวีจ้องให้ดีมีแต่ลำหินหินเสียงภาคเรือบนฝั่งพื้นดินใจขาดดิ้นลิ้นรัวปืนไฟ
เร่งขึ้นมาอัดขึ้นมาหนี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 ออกมาหนีออกมาหนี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 จี้ขึ้นมาอัดขึ้นมา ปี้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  จี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมา
สูสีสูสีแรงดีชนะ แรงตกแพ้พ่าย แรงดีชนะ แรงตกแพ้พ่าย แรงเชียร์สุดใจจำพายสุดแรง
บึดจำบึดจำบึดจำบึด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 
อ๋อลืมก๊อปปี้
อะไร ไอ้นั่นเสีย นี่โตมากวะ
นี่ครับ
ของล่างนี่ปะ
มีอยู่นะแต่ว่าตัวแซมมันก็เอามาจากของจริงละแซมก็ คือแต่
บอบอหมายถึงว่าตีสดอ่ะนี่ปะ
อันนั้น สดมันแหลมพอนะลองเอามาตีแล้ว
อ๋อไม่ลองแล้วไม่แล้ว
ครับผมอัดของใต้ของอย่างก็บางอันผมได้เอาตัว มาริมบ้าแซมเอามาลองไว้ข้างล่าง
อ๋อ
ตอนนั้นอาจใช้ใช้ใช้วงราง
ตูดมันโมมี
โป้งลางไอ้
เจ็ดตีใช่ไหม
ไอ้วิลลี่มันตีมั่วๆแหละ
แต่ว่าไอ้มีคีย์บอร์ดยันไว้
ไม่ ตรงไหนตรงไหน
นั่นแต่นั่น
บิลลี่มันตีมุม
อ๋อแต่ไอ้นั่นเป็น
จริง
เอ็ม ซี ห้าร้อย
ซีนั่นแหละ
ไอ้ป้อมมันไอ้ป้อมมัน
ตีอยู่ห้องอัดแจมไง
ไอ้ยามาฮ่า
แจมสตู
ตัว
ซาวซาวอะไร
ดิโอ
อันเนี้ย
โมดูลอะไร
เอามายามาฮ่า
ห้องอัด
เต้ย
ไม่หมายถึงเสียงมันอะ
พี่ชายอิทธิพลังกูล
เสียง
ยามาฮ่าเอา
เอ็ม ซีห้าร้อย Sound Canvas
ไอ้ซาวอะไรนะ
ซาวแคนวาสเหรอ
โมดูลครับ
ไม่ใช่
ไม่มีหรอกมั้งตอนนั้นยังไม่มีซาวแคนวาส
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่มี
ยังยังตอนนั้นไม่มี
มาริมบ้า
มาริบ้าของอะไรดีห้าศูนย์
ไม่ ดี เอ็กซ์ เซเว่น
ดีเอ็กซ์เซเว่นนะ
เออยามาฮ่า ดี เอ็กซ์ เซเว่น
ไม่ผมจะเอาข้างในที่ผมมีซาวไง
ดี เอ็กซ์ เซเว่น
ดีเอ็กซ์เซเว่นนะ
สมัยนู้นน่ะมันจะไปมี ดี ห้าศูนย์
ไม่มีเนาะ
นี่มัน ดี เอ็กซ์เซเว่น
โอ้ใช่มันสองพันห้าร้อยยี่สิบ
ยี่สิบเก้า
กับยี่สิบเก้า
ยามาฮ่า ดี เอ็กซ์ เซเว่นใช่ไหม
สามสิบ
ดีเอ็กซ์เซเว่นนะ
ที่ข้าวกูได้สองขวบเอง
มาริบ้าของ ดี เอ็กซ์ เซเว่น นะ
ใช่ใช่
ดี เอ็กซ์ เซเว่น ยามาฮ่า
อะไรเสียงอะไรก็ได้เต้ย
ครับครับ
ไอ
ผมผสมกับไอ้นี่อยู่
ตัวนี้มาริบ้า
มา ผมผสมกับ
ในโปงลางที่เราแซมกันอะ
อ่ามันแต่มันมันเหมือนอยู่ครับแต่ว่า
เหมือนอยู่นะ พี่ลองตีสดแล้วมันมีแต่ปลายเสียงไม้ออกมา
อืมนี่นี่แปลงแปลงแปลงกันบ่
ครับ ผมอัด
เป้งเป้งเป้งเนี่ย
เนี่ยละ ครับมันละเพี้ยนด้วยนะเยอะ หรือจะลองก็ได้ถ้าตีผมก็ตีให้ได้บนนี้ก็คีย์นี้
ตีโหลดตีเอากินมัน
ตีสด
พาเข้ามาพันได้ว่า
นี่
เพราะ
ฮะ
ไอ้
เพี้ยน
ไอ้กระใส่หัวเป็นแค้นจบเลยปงล่างอะไรแล้วก็มันก็บึดจำบึดไปเรื่อย
มันน่าจะมีแคน
เต้ยดีไซน์ไหมนี่ก็เต้ย
แต่เปิดแคน เปิดแคน
โปงลางสดจะให้ใส่ตรงไหนก็
วงเราก็ตึ๊ดติ้ง ตั้ง ตีตีประมาณให้มันเป็นอิ่มใช่ไหมข้างหน้านะ มันตีทั้งเพลงนะพวงลาง
ไม่ไม่
เราก็ก๊อปปี้เอาก็ได้
ไม่ใช่หมายถึงตีอิมพอไว้อะตีท้ายอะ
อ๋อ ตอนตอนต้อง
ตอนตอนจำจำจำอันนั้นนะครับ
ตอนท้ายตอนโกดา
ตอนท้ายเนี่ยเหรอ
อ่าก็ได้
เนี่ย
ครับ
เนี่ย
แล้วหลังจากนี้ก็กีตาร์มาหน่อย
อันนี้อันนี้ ลองไปกันก็ได้
กีตาร์มารอบหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ กีตาร์มารอบหนึ่ง
อืม
พอรอบหนึ่งแล้วก็โฮ กีตาร์มารอบหนึ่งแล้วก็โฮใช่ป่ะ
อ๋อ ตามนี้เหรอ
มารอบหนึ่ง ยังไม่ต้องก็ได้ ล้างโหล้างโห
หางแค่นี้หางแค่นี้หรอกไปเลย หางแค่นี้มันลงกองยาว เนี่ยไปเลย
อ๋อก่อนจะจำ
อ่า
อืม
เป็น pattern ไหนเป็นเป็น
โกด้า
ก็ได้แหละก็ได้อะไรไปจะเอาเท่าไหร่จนสุดเม็ดของมันอ่ะแล้วก็เฟดออก
มันอยู่ในในคีย์มันอยู่แล้ว
น่าจะเอา pattern ไหนอาจารย์
หืม
หลังจาก
กองเหรอกองยาวไง
ตุ้ม
ท่อนท่อนบึ้ดจำบึ้ดไง
ตุ้ม ผมจะตัดให้ให้ดูเลยไง
เอาบึ้ดจำบึ้ดไง
ใช่ไหม
เอาบึ้ดจำบึ้ด
อันนี้มันอันนี้จบแล้วนะเฮ้ยที่เรา
ใช่ใช่
ใช้ทีตรงนี้เลยใช่ไหม
อ่าตัวนี้บึ้ดจำบึ้ดเนี่ยนะ กองยาวให้แบบซ้ายขวาให้แล้วก็แบบ
ฟังตรง intro ว่า intro จะเอากลิ่นมันมาหน่อยก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องโซโล่ก็ได้ก็กล้องให้มันได้กลิ่น กล้องกล้อง แล้วพอเข้าไป
ใช่ใช่
กล้องกล้องกล้องมาเป็นก้อนนะ
มงเท่งมงเท่งมงเท่งมงมงเท่งมงเท่งมงเท่งมงมงเท่งมงเท่งมงเท่งมงมงเท่ง
เดี๋ยวเท่าไหร่สิบหกอย่างต่ำ
ไล่จนจนครบเนาะ
อืม
จนครบนะเดี๋ยวผมก็ก๊อปปี้ไปให้ บิดจ้องบิดไปเลย
เพราะว่าเวลาเขาเอาไปใช้เนี่ยเขาจะ เอาตัวนี้เป็น background ที่ผมเห็นนะเนาะ
อืม ครับ
มันก็มีมีบึ้จำบึ้จาวไปเลย แล้วก็เวลานั้นคงต้องตัดให้เขาอะ
เพื่อเขาไปประกอบในการโฆษณาการ นี่นะครับ
เวลาเขาเบาเลย
ครับ
ผมมันสิมีเสียงร้องอะไร
อืมครับ
ต้องเอาแบบเอา
เอาตรงนี้นะบิดจ้อง
อ่าเอาบึ้จำบึ้ให้เขา ยาวหลายนาทีแหละ เอา
สิบหกแล้วนะนี่มันนี่มันสี่ อันนี้แปดสิบหก หกบาท เดี๋ยวก่อน
หน่อยส่งเมลมาก็ได้ นั่น อัดมาอย่าง
รับเป็ดได้นะ
วันวันหน้าวันหน้า อันนี้เขาก็นอนไปแล้ว
ไว้วันหน้าจะกลับมาไหม
เอ้ยเขากำลังจะเขียนเพลงลูกทุ่ง
อืม
เขียนให้เขาเขียนเพลงลูกทุ่งแบบเป็นพวก
อืม เออเออ
ไม่งั้น
พลังสูงพลังเสียงเขายังได้ พลังแอลพลัง
พลังอย่าง
พลัง
ได้ เออ
สเปคส
แรงตกเพพาย
สเปค ไม่ใช่ ในที่ลูกทุ่งเขามัน ใช่ป่ะมันแท้ๆนะ
เออ
แต่มันไม่ทำงานเอง
อ่ะพี่เต้ยขอบคุณมากครับ
น้องทำอะไรนะ
ฮะ
แล้วทำอะไร
ทำแล้ว
ทำหน้าที่ลูกผู้ชาย
แข็งแรงแข็งแรงครับนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมจะไปหาที่ร้านนะอยู่
เออเออ
เดี๋ยวป้าไปส่ง เลย
อะไร
แจกน้ำ
ดู รู้เรื่องเปล่า
มีพระเยอะเหรอ
ฮะรู้เรื่องเปล่า
รู้ครับรู้บ้างเพราะว่า ครูสลาเขาชอบเขาก็พากัน
โอ้ ย
รู้กันทุกวันเลย
อ๋อ
นั่นตัวพักครับเกษตร
เลย รู้กับเขาด้วย
ฮะ
มามากับโอเค
ไม่น่าไม่
จะไปที่เดียวกันเดี๋ยว
เข้าได้ไหม
รับเป็ดไหม
เขาได้ทั้งสองฝั่ง
พรุ่งนี้ก็ได้นะ
มันจะไปรับเป็ดอะไรอีกมัน
ซ้ายมือ
เต้ยมันลืมตาไม่ขึ้นอยู่เนี่ย
เออแต่พรุ่งนี้ได้อีกวันเพราะว่าเราต้องกลับบ้านแล้ว
ตอนนี้ ไม่ไหวแล้วไปตึกมาแล้วก็กลับมาคุมไอ้นั่นแล้วก็มาดูนะ
อันนี้อันนี้อันนี้ หุ้นส่วน เต้ย เต้ยมีหุ้นส่วนอยู่ใช่ไหม
ไม่มีครับ
ของใครออหลาล่ะ
ครับ
ออหลาคนเดียวเลยเหรอ่ะ
เต้ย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 เขาเขามีที่ถัดจากนี้ไปไม่ใช่ตรงนี้ครับ ข้างล่างนี้สามไร่
เต้ย เขาอยู่ซอย ตรงข้ามหัวปลาอินทรีหัวปลานนทรีอ่ะ
ห้องห้องที่ห้องเนี้ยเขาทำให้ผม
ไอ้นี่อ่ะอิดมาเนี่ย
ห้องใหม่ล่าสุดที่เราจะทำให้ผม
ทำได้บอกข้อแยกกันหมดเลยนะไหนๆก็ทำไม่หมดแล้ว
แกเรียกทางอีสานนะที่แกเยอะมาก
ไปแต่ก่อนใช่ไหมไปงานแต่งงานน้องสาวโรงแรมสุทยา
ไม่ที่เขาไปที่พักเต็มแล้วที่พักเต็มที่เต็ม
ใช่ ถ้าไปช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะถ้าไม่จองล่วงหน้าไม่ไม่ได้พัก ผมไปตั้งแต่
นั่งงาน
เออตอนแต่งงานน้องสาวผมก็ไป งานกับน้าอ่า
มันเนี่ย
นอนอยู่วันนั้น
ฮะ
พี่จะทำอะไรวะ
นี่อย่าง
ทำอะไร
เป็นแบบพัน
คืออะไร ไม่คืออะไร
นี่
พันลำไว้ฝากพี่ๆครับ
ไม่ แล้วมันคืออะไร
ไว้ไว้สันทนาการทางการแพทย์ครับ
โอสถบันเทิง
เป็นยาทำยาได้บุญนั่นน่ะอานิสงส์ทำยาให้พี่ให้น้า
เพื่อสันทนาการ มันทำสวยนะครับ
อืม
ป่าตองขายมวนเท่าไหร่
มวนละร้อยครับ
ร้อยที่ไหนเราบางซุ้มมาให้วันนั้นร้อยสี่สิบ
ไป ตอนกลับตอนไปยุสวิตเขาซื้อให้เป็นคัตตอนเลยนะมันขายเสรี
อืม
กล้ามา
อ๋อ
ก็เอายัดใส่ใน ถุงกระเป๋านั่นมาอย่างละซองสองซองมันเป็นคัตตอนก็ขายเสรี
ตรวจพอป่ะครับ
หมาที่มันเอาหมาดม
ตรวจพ่อมันก็บ่เป็นอย่างมันของเขาจะเอาถือกฎหมาย หมายถึงว่า
แต่ว่าจะไปสูบใน ใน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 สนามบิน
อ๋อครับ
เพราะว่า
กัปตันเดียวกัปตันเมา
เขาให้สูบเป็นที่
อ๋อครับ
แต่ว่าอิตาลีสูบไปทั่ว
ครับ
สูบน้ำทางคางทางย่างขึ้นไปนี่มือนี้มีบอลเตะนี่ กินกันได้นี่โอ้
ทางอิตาลีแล้วครับแค่เกาะพีพีนะครับนะเดินไปข้างในไปได้กินกันจ๋า
เลยนอนกันชายหาดตรงนั้นนะ สุขได้ไหนจะเท่า
เสียดายนะอาจารย์นะไม่ได้ไปไม่ได้เห็นภาพอย่างนั้นต้องเยี่ยวบ่อยมากเลยนะแล้วก็ตาเราก็ไม่ค่อยจอดนะ
ก็ผมจนที่ว่าผมมารักษาตัวเองเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ มัน เยี่ยวเยี่ยวบ่อย
น่าจะเกิดจากตรงนั้นด้วย
ใช่ใช่
ความผิดเป็นที่ไอ้ต้าด้วย
มันไม่ค่อยจอดเนาะ
อย่าด้านในอย่าตามไปเอาเรื่องมันเลย
ก่อนมันจะตายมันปั่นจักรยานไปห้าผมอยู่ก่อนมันจะกลับบ้านนะ
มันมาหาผม ก็คือ เหมือนมาสั่งลาเลยนะปกติมันจะโทษนะมันชอบไปนอนดูหนังโป๊มันก็ไปนอนที่บ้านผมเจ้าอยู่หมู่บ้านไอ้ เต้ย มาเที่ยวนั้นมันมาส่งน้ามันลูกพี่ญาติมันก็ไปส่งเขาไว้อีกสองวันจะไปรับมันก็มาหาผม ต้ากินนะ มันให้ผมพาไปกินทุกร้านที่ของมันชอบในซอยไปกินร้านเฮียนกระสินวันหลังไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าอพาร์ตเมนต์ที่ผมกินเลยก็ไอ้ตุ๋ยไอ้เดีย วิดาดา ก๋วยเตี๋ยวไก่ตรงพัฒนาอพาร์ตเมนต์ พาไปกินอยู่สองวันก็กินเลยอิ่มน้ำน้ำลาน ก่อนมันขึ้นรถผมก็ไอ้ ห่อกาแฟอะไรหาแก้วเก็บความเย็นอะไรให้มันอย่างดีนะ มันไป มัน ไม่ถึงอาทิตย์มันตาย แต่ก่อน วันที่จะรู้ว่ามันตายนะ ตอนค่ำวันที่มันตายผมยังไม่รู้เต้ยโทรไปบอกผมเมื่อคืน ตอนหัวค่ำผมได้ยินเสียงคนมาตีกลองอยู่ใต้ถุนบ้าน คือไทยตะมันมาบ้านผมมันจะชอบไปเล่นแคนเล็กๆกลองอะไรที่ผมไว้ใต้บันได เสียงก็แค่หนู ไม่คิด พอสักผ่านไปชั่วโมงเดียวเต้ยพี่รู้ยังตะไป สงสัยมาหาพี่ มันมามันจะชอบไปเล่น
พอตาย
ใต้บันไดไปเคาะนั่นเคาะนี่อยู่นั่นแหละ ไปนอนอยู่กับไอ้วัสสุก่อนนอน ข้างใต้บันไดข้างบ้าน
อพาร์ตเมนต์นั้นผมจำภาพไม่ออกเลยมันอยู่ยังไงนะ